สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้าค่ะ ดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ติดต่อเก้าที่ 0655638756 ค่ะ สนับสนุนรายการได้ที่ 0655638756 ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ชื่อบัญชีค่ะ นางสาวกนกวรรณ วัฒนาสุขสกุลค่ะ ดูดวงราศีกุม เดือน ธันวาคม 2564 ดูดวงราศีกุม เดือน ธันวาคม 2564 มี 24 เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่ 1 ค่ะ การงานค่ะ การงาน การงาน 100% เต็มค่ะ 100% เต็ม หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือนภายใน 6 เดือน เรื่องของการงาน จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 2 ค่ะ การเงิน การเงิน 100% เต็ม ถึง 150% ค่ะ ถึงค่ะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความทุ่มเท ความพยายาม ความตั้งใจ และการอดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะแต่ละคนก็มีไม่เท่ากันค่ะ แต่ละคนมีไม่เท่ากันค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือนภายใน 6 เดือน เรื่องของการเงินจะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ทุ่มเทให้มากค่ะ ตั้งใจให้มาก พยายามให้มาก อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ทุกอย่างมันไม่ได้เกินความเป็นจริงค่ะ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยค่ะ ถ้าโชคชะตาเปิดแล้ว แต่ตัวเรายังหยุดอยู่กับที่ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ถ้าตัวเรามีความทุ่มเทให้มาก ตั้งใจให้มาก พยายามให้มาก อดทนทำอย่างต่อเนื่องให้มาก ทุกอย่างเกิดความสมหวังขึ้นมาได้ค่ะ ทุกอย่างเกิดความสมหวังขึ้นมาได้ค่ะ เรื่องที่3ค่ะ การเดินทาง การเดินทาง 65% ถึง 70% ค่ะ ก็เตือนในเรื่องของความใจร้อนวู่วามค่ะ ให้ลดลงค่ะ ให้มีสมาธิมากขึ้น ก็คือในเรื่องของการเดินทางเนี่ย มันมีเรื่องที่เราเหมือนต้องรับมือ ต้องรับมือต้องใจเย็นต้องรอบคอบ ในเรื่องของการเดินทางมีคำเตือนว่าต้องรับมือต้องใจเย็นต้องรอบคอบ ต้องไม่ใจร้อนวู่วาม ต้องเลี่ยงปัญหา ต้องลดปัญหาค่ะ เพื่อเรื่องที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่4ค่ะ โชคลาภ โชคลาภ 70% ค่ะ 70% ถ้าอารมณ์ดี อารมณ์สดชื่นแจ่มใส โชคลาภก็เพิ่มขึ้นค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน3เดือนภายใน6เดือน เรื่องของโชคลาภจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยค่ะ ถ้ามีอารมณ์ที่สดชื่น แจ่มใส มากๆ โชคลาภก็มากตามไปด้วยค่ะ เรื่องที่5ค่ะ การเรียนค่ะ การเรียนเพิ่มทักษะต่างๆ การเรียนวิชาชีพ การเรียนพิเศษ การเรียนเพื่อเลื่อนชั้น การเรียนเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ ใช้ครอบคลุมได้ทั้งหมดค่ะ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 70% 70% ค่ะ ระยะเวลาก็ 4 เดือน 6 เดือน 9 เดือนค่ะ เพราะแต่ละคนก็ต้องใช้ระยะเวลาของแต่ละเรื่องไม่เท่ากันค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ทุ่มเทให้มาก ตั้งใจให้มาก ต่อสู้ให้หนัก มากๆ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ทางออกที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่6ค่ะ ความรัก ความรักของหวานใจดวงใจสุดที่รักสิ่งล้ำค่า ครบแล้วค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ 100% เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน3เดือนภายใน6เดือน เรื่องของความรักจะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ในระหว่างนี้ก็ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ให้ตั้งใจทำเรื่องที่ดี ต่อเนื่องต่อไปค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ เรื่องที่7ค่ะ การขายที่ดินค่ะ การขายที่ดิน 70% ถึง 75% ค่ะ ระยะเวลาก็ 3 เดือนถึง 6 เดือนค่ะ 3 เดือนถึง 6 เดือน ก็ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ ในเรื่องของการขายที่ดินนี้ แม้มีเรื่องที่ต้องรับมือ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มีทางออกที่ดีค่ะ แล้วก็มีความสมหวังค่ะ ทั้งหมด 7 เรื่องผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยว เก้าล้างไพ่ก่อนนะคะ เก้าล้างไพ่ก่อนนะคะ เก้ากำลังล้างไพ่อยู่ค่ะ กำลังล้างไพ่อยู่ กำลังล้างไพ่อยู่ค่ะ ตอนนี้ เริ่มทยอยวางไพ่ค่ะ กำลังทยอยวางไพ่ กำลังทยอยวางไพ่อยู่ค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่8ค่ะ เรื่องที่8การขายบ้านนะคะ การขายบ้าน การขายบ้าน 100% เต็มค่ะ 100% เต็ม หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือนภายใน 6 เดือน เรื่องของการขายบ้าน จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่9ค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม มีค่ะ 100% เต็มค่ะ ให้ทำความดีต่อไปค่ะ ให้ทำความดี ให้ตั้งใจทำความดีต่อไปค่ะ ก็คือภาพรวมๆเข้าใจ ภาพรวมๆให้เข้าใจง่ายๆว่า ให้ตั้งใจทำความดีต่อไปค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่10ค่ะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม ภาพรวมๆ 70% ไม่มีค่ะ แต่ถ้าใจร้อนวู่วาม ประมาทเลินเล่อสะเพร่า ก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ภาพรวมๆอ่ะ 70% อ่ะ เลี่ยงได้ รับมือได้ ลดลงได้ค่ะ ก็คือหลีกเลี่ยงได้ รับมือได้ ลดลงได้ค่ะ อยู่ที่ตัวเราเองค่ะเรื่องที่11การมีบ้านใหม่ การมีบ้านใหม่ 75% ค่ะ 75% ถึง 80% ค่ะ แล้วก็ระยะเวลาก็ ถ้าเรื่องของการมีบ้านใหม่นี้ ระยะเวลามันจะขึ้นอยู่ที่ 6 เดือนถึง 9 เดือนค่ะ 3 เดือนมันยังไม่เข้าที่เข้าทางค่ะ 6 เดือนถึง 9 เดือนค่ะ 6 เดือนถึง 9 เดือน ถึงจะเข้าที่เข้าทาง ถึงจะมีทางออกที่ดี ถึงจะชัดเจนราบรื่นสมหวังค่ะ 6 เดือนถึง 9 เดือนค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 12 การออกรถใหม่ 75% ถึง 80% ค่ะ ระยะเวลาก็ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือนค่ะ เพราะแต่ละคนก็ต้องใช้ระยะเวลาของแต่ละเรื่องไม่เท่ากันค่ะ เอาเป็นว่า ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 13 ค่ะ เลขที่บ้าน ที่กำลังอยู่ เลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่ใหม่ เลขที่ห้องที่กำลังอยู่ เลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ 65% ถึง 70% หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือนภายใน 6 เดือน เรื่องของที่อยู่อาศัย จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ให้สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ให้อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ให้อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 14 ค่ะ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ ขึ้นอยู่ 70% ค่ะ 70% หรือ 75% ค่ะ ขึ้นอยู่ประมาณนี้ค่ะ 70% ถึง 75% ค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือนภายใน 6 เดือน เรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ให้ ลดความใจร้อนวู่วาม ให้มากค่ะ ลดลงให้มากค่ะ ลดความใจร้อนวู่วาม ลดลงให้มากค่ะ ลดอารมณ์ที่ร้อนๆ ลดลงให้มากค่ะ เอาเป็นว่า ลดความร้อนให้มากค่ะ ลดความร้อนทั้งที่ร่างกาย และลดความร้อนทั้งที่จิตใจค่ะ ลดลงให้มากค่ะ เพื่อที่ว่า เรื่องที่ดี โชคชะตาที่ดี รออยู่ค่ะ เอาเป็นว่าทั้งหมดก็ 14 เรื่องผ่านไปแล้วค่ะ 14 เรื่องแล้ว 14 เรื่องแล้ว เดี๋ยวเก้าล้างไพ่ ก่อนนะคะ ตอนนี้เก้ากำลังล้างไพ่อยู่ค่ะ กำลังล้างไพ่อยู่นะคะ ล้างไพ่อยู่ค่ะ กำลังทยอย วางไพ่ค่ะ ทยอยวางไพ่อยู่ค่ะ กำลังทยอยวางไพ่อยู่นะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่ 15 ค่ะ เรื่องที่ 15 แล้วค่ะ การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าสถานที่ต่างๆ 100% เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน เรื่องของ การสอบ เรื่องของการสอบนี้ เรื่องของการสอบนี้ จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ทุ่มเทให้เต็มที่นะคะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ 100% เต็มค่ะ เรื่องที่ 16 ค่ะ การค้าขาย การค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด ค้าขายตามข้างถนน ค้าขายตามห้างสรรพสินค้า ค้าขายตามตลาดสด ค้าขายตามสถานที่ต่างๆ 100% เต็มถึง 150% ค่ะ ที่ขึ้นถึงขนาดนี้เพราะแต่ละคนมีความทุ่มเท ความตั้งใจ ความพยายาม และการอดทนทำอย่างต่อเนื่อง ที่แต่ละคนมีไม่เท่ากันค่ะ เพราะความพยายามของแต่ละคนน่ะ มีไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือนภายใน 6 เดือน เรื่องของการค้าขาย จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 17 การใช้หนี้ 70% ค่ะ 70% หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือน ภายใน 6 เดือน เรื่องของการใช้หนี้ จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ในระหว่างนี้ก็สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ทางออกที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 18 การเลิกกับมือที่ 3 ขึ้น 70% ค่ะ ระยะเวลาก็ภายใน 3 เดือนภายใน 6 เดือน เรื่องนี้ต้องไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ ก็คือลดความใจร้อนวู่วามเนี่ยลดลงให้ได้ ลดลงให้มากค่ะ ให้ลดลงก็เพราะว่าให้ลดลงก็เพราะว่า ความสมหวังยังรออยู่ค่ะ ความสมหวังยังมีอยู่ค่ะ แม้จะผ่านปัญหาเรื่องราวและความยุ่งยากยังไง ท้ายที่สุดแล้วความสมหวัง และทางออกที่ดียังมีอยู่ค่ะ ให้ 70% ค่ะ เรื่องที่ 19 การติดทหาร ขึ้น 75% ค่ะ 75% ระยะเวลาก็ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือนค่ะ เพราะแต่ละคนก็ ต้องใช้ระยะเวลา ของแต่ละเรื่อง ที่จะปรับตัว หรือตั้งหลักหรือตั้งหลักหรือรับมือ หรือต้องทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และใช้ระยะเวลา ของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 20 ค่ะ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม 25% ค่ะ 25% ให้เรามีความตั้งใจจริงใจ ที่จะขอโทษขออโหสิกรรมค่ะ เรื่องนี้ก็จะ คลี่คลายขึ้นได้ค่ะ รับมือได้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ที่ยังรับมือได้ ยังหลีกเลี่ยงได้ยังลดลงได้ 75% ค่ะ 75% เรื่องที่ 21 ค่ะ การชนะคดีความ การชนะคดีความ ขึ้น 70% ค่ะ 70% ระยะเวลาก็ จะอยู่ที่ 5 เดือนถึง 9 เดือนค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ เพราะ 3 เดือนมันเหมือนเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลง เดือนที่ 4 ก็น่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้ว คือครบ 3 เดือนน่ะ มันเขาเรียกยังไงอะครบ 3 เดือนของตัวมันเองมันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้น เริ่มมองเห็นแต่ยังไม่ชัดเจน เดือนที่ 4 เข้าใจว่าเดือนที่ 5 มากกว่าค่ะ 5 เดือนถึง 9 เดือนค่ะ 5 เดือนถึง 9 เดือนเรื่องของการชนะคดีความนี้ ในระหว่างนี้ไม่เพิ่มปัญหาค่ะ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ รอบคอบให้มากค่ะ รอบคอบให้มาก อย่ารั่วออกมาค่ะ รอบคอบให้มากนะคะ โชคชะตาที่ดี รออยู่ค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ทางออกที่ดีรออยู่ค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ทั้งหมดก็ 21 เรื่องผ่านไปแล้วนะคะ 9 ล้างไพ่ ก่อนค่ะ ล้างไพ่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก้าวล้างไพ่อยู่ค่ะ เอาละค่ะ กำลังทยอยวางไพ่ค่ะ ทยอยวางไพ่อยู่นะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่ 22 การออกจากเรือนจำ เปอร์เซ็นต์ 70% ค่ะ 70% ระยะเวลาก็ 6 เดือนถึง 9 เดือนค่ะ 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือนค่ะ เอาเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ 70% ระยะเวลา 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือนค่ะ ในระหว่างนี้ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ ลดปัญหาลงให้มากค่ะ ลดปัญหาลงให้มาก โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ตั้งใจทำเรื่องที่ดี ต่อเนื่องค่ะ ตั้งใจและอดทนทำเรื่องที่ดีต่อเนื่องค่ะ เรื่องที่ 23 ค่ะ การมีลูก การมีลูก 80% ค่ะ 80% ระยะเวลาก็ 2-4 เดือน 3-5 เดือน 3-6 เดือน หรือภายใน 3 เดือนก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองค่ะ บางทีตัวเองอารมณ์ ไม่เข้าที่เข้าทางในตัวเอง มีมุมใจร้อนวู่วามง่าย อาจจะเครียดหรืออาจจะเหนื่อยหรืออาจจะวิตกกังวลกับปัญหาก็เป็นได้ เอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้ว มีทางออกที่ดีค่ะ มีทางออกที่สมหวังรออยู่ค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ เรื่องของการมีลูกขึ้น 80% เลยค่ะ เรื่องที่ 24 ความสมหวัง ความสมหวัง 100% เต็มค่ะ 100% เต็มนะคะ ระยะเวลาก็ภายใน 3 เดือน ภายใน 6 เดือน เรื่องของความสมหวัง เรื่องของความสมหวัง จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ให้อดทนทำอย่างต่อเนื่อง ให้ลดความใจร้อนวู่วาม ให้รอบคอบให้มาก สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสม ความสมหวัง มาถึงช้า มาถึงช้า ท้ายที่สุดแล้วความสมหวังมาถึง อย่างแน่นอนค่ะ ความสมหวังดูเหมือนว่าจะมาถึงช้า แต่ท้ายที่สุดแล้วความสมหวังมาถึงอย่างแน่นอนค่ะ พอขึ้น 100% เต็มค่ะ เพียงแต่ความสมหวังมาช้าสักหน่อยค่ะ หรือดูเหมือนช้ามากสักหน่อย แต่ท้ายที่สุดแล้วสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทุ่มเทให้มาก ตั้งใจให้มาก พยายามให้มากค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีรออยู่ค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ทางออกที่ดี โชคชะตาที่ดี ความสมหวัง ที่ดีรออยู่ค่ะ เก้าขอให้ ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้ มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้ มีทางออกที่ ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วย เก้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เก้าค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ